สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่ทางด้าน Twitter ของ Street Hero ได้มีการเผยแพร่ ภาพ Facebook ของ วันวรีตะล่อมสินนะฮะสสยานาวาบางคอแหลมพรรคก้าวไกล ได้มีการโพสต์ ประกาศจัดหาวัคซีนมาฉีดให้ประชาชนฟรีโดยฉีดสูตร แอสตราเซเนกาและก็แอสตราเซเนกาสำหรับผู้ที่ไม่เคยฉีดมาก่อนและก็ฉีด boost dose ด้วยแอสตราเซเนกาสำหรับผู้ที่ฉีดชิโนแวคมาแล้ว2เข็มซึ่งจะฉีดในวันที่ 28 ตุลาคม ที่ ชั้น B1 อาคารรัฐสภาสำหรับประชาชนที่สนใจต้องลงทะเบียนผ่าน QR Code ของสส วันวรีภายในวันที่ 26 ตุลาคมเวลา 18 นาฬิกา ซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จเมื่อเดินทางไปถึงอาคารรัฐสภาเกียรติกายก็ให้แจ้งว่ามาฉีดวัคซีนของพรรคก้าวไกลนำแค่บัตรประชาชนแล้วก็เตรียมปากกา ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของพรรคก้าวไกลมา standby รออย่างไรก็ตามเนี่ยต่อมาพบว่าโพสต์ดังกล่าวนั้นเนี่ยครับได้ถูกลบออกไปทั้งนี้ทวิตเตอร์ของ Street Hero เนี่ยได้เรียกร้องให้คนของพรรคก้าวไกลชี้แจงด้วยว่าทำไมมีโพสต์ประกาศจัดหาวัคซีนมาให้ประชาชนฉีดฟรีเอาของมาจากไหนหรือว่าเคลมบอกเอาดีๆพร้อมติดแฮชแท็ก ก้าวไกลเคลมวัคซีน ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีผู้ใช้ทวิตเตอร์เข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมากต่างวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลเช่นไปขายประกันถ้าจะรุ่งนะพรรคนี้เคลมเก่งไหนบอกว่าวัคซีนไม่ดีไหนบอกว่าพรรคของคนรุ่นใหม่แต่พฤติกรรมการกระทำถอยหลังไป20 ปีนะครับ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยครับเรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่า ทางด้านคุณหมอสุกิจ อัตโถปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรก็พูดถึงนะครับบอกว่ากรณีที่มีการเชิญชวนประชาชนไปลงทะเบียนในไลน์ส่วนตัวให้มารับการฉีดวัคซีนที่สภานั้นเนี่ยนะครับก็บอกว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลประกาศให้มีการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่3ให้ประชาชนที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่1และ2ซึ่งนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรให้รอดูระยะหนึ่งก่อนว่าบุคลากรทางการแพทย์ได้รับการฉีดวัคซีนครบถ้วนแล้วหรือยังและดูว่าไม่มีปัญหาเรื่องจำนวนวัคซีนในหมู่ประชาชนเมื่อเห็นว่าทุกอย่างดีแล้วจึงได้ประสานไปยังกรมควบคุมโรคเพื่อขอนำวัคซีนเนี่ยมาฉีดให้กับบุคลากรรัฐสภารวมทั้งสสและสื่อมวลชนทั้งนี้เหตุผลหลักที่นำมาฉีดที่สภาก็เพื่อแบ่งเบาภาระของกรมควบคุมโรคและเพื่อรองรับการเปิดประชุมสมัยสามัญที่จะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 1 พฤศจิกายนโดยสภาได้ฉีดวัคซีนให้บุคลากรและสื่อมวลชนไปแล้วในวันที่ 14 15 และ 19 ตุลาคม ส่วนสสและผู้ติดตามจะได้เปิดให้ฉีดวันที่ 26 ถึง 28 ตุลาคม ซึ่งสภาได้รับวัคซีนมาจากกรมควบคุมโรค 5,000 โดสเท่านั้น คุณหมอบอกว่าประชาชนทั่วไปทางสภาไม่ได้ละเลยเรื่องนี้ ได้เคยประสานภายในไปยังกระทรวงสาธารณสุข ก่อนที่จะมีการเปิดประชุมสมัยสามัญแล้ว หากจะให้สภาเป็นจุดฉีดวัคซีนหนึ่งเราก็พร้อม ในขณะที่ยังปิดสมัยประชุมสภา แต่ทางกระทรวงสาธารณสุขแจ้งว่ากระทรวงสาธารณสุขและกรุงเทพมหานครนั้น มีจุดฉีดวัคซีนเพียงพอแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็คุณหมอสุกิจก็บอกว่าพรรคก้าวไกลต้องรับผิดชอบนะครับ สิ่งที่โฆษณาชวนเชื่อไป ซึ่งได้ข่าวว่าสสก้าวไกลคนนั้นก็ลบโพสต์ออกไปแล้ว แต่ตนก็กังวลไปถึงประชาชนที่ได้ลงทะเบียนไปแล้ว ซึ่งพรรคก้าวไกลคงจะต้องดำเนินการแล้วก็จัดการเอง ในขณะที่ตอนนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าก็มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านเลขาธิการพรรคก้าวไกล นายชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับ ได้ออกมาบอกนะครับ บอกว่ากรณีดังกล่าวนั้นน่าจะเป็นความเข้าใจผิดในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ออกไป และก็มีการลบโพสต์ออกไปแล้วนะครับ แต่ไม่ได้มีการบอกนะฮะว่าจะรับผิดชอบอย่างไร มีเพียงบอกว่าขอโทษประชาชน และรัฐสภาที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด นี่ครับพรรคของคนรุ่นใหม่ ดูการกระทำครับคุณผู้ชมครับ ก็คงไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากมายนัก ก็รอดูแล้วกันครับว่าเมื่อถึงวันที่ 28 เนี่ยนะครับ ก็คือในวันพฤหัสนี้ ดูว่าเมื่อเกิดความวุ่นวายที่อาคารรัฐสภา สสก้าวไกลคนนี้ และพรรคก้าวไกลจะรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไรครับ